ได้ข่าวว่าขายนะคันนี้ ฮะ ไปงานบุญ แต่ไม่มีบุญได้ยกดำ <laughs> เสียน้อย โอ้แต่งเสร็จแล้ววะนี่ วันนี้ก็ไปงานบุญก็ไม่ได้รีวิวเลยนะโอ้สวยเด้นี่ นี่ โอ้ได้เลยนะ ไม่ได้รีวิวเลยงานบุญ บ้านแสนสุขนะครับแม่เรียบเรียบดูดีครับสวยนะ กันชนไม่ยื่นเยอะครับ ตรงนี้ก็เป็นดำนะ ดำ ยังก็โครเมียม โอ้คือคือคือ โอ้ยจิงจกรองว่ะ ก็ไปตียื่นใหม่นะตอนแรกเห็นตียื่นเท่าไหร่นะสามสิบสี่สิบเซนนู่นนะ อืม โอ้สวย โอ้ใครได้ไปนี่ผมว่าไม่อายใครเลยแหละเนี่ยรอเราเอาการดู โอ้เป็น มีกระเช้ามีไฟนะเออเอา มีกระเช้ามีไฟนะก็ถอดหมวกออกนะไอ้หมวกยุ่นนั่นนะ อ๋อ สวยงามครับ ขาย แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ต้องถามเสียน้อยเองนะถามก้าวอะไรแต่งดูนะ อืม โอ้ นี่แปะเลดนะนี่ แปะเลด โอ้จะขายรถอะไรไม่เห็นใส่ล้อให้เขาอ่ะ ไปสภาพนี้บ่ ไปงานนู้นไปสภาพนี้บ่ ไปก็มัน เจอกันแป๊บเดียวเอง เจอกันแป๊บเดียวไอ้คันนี้ยกดำไม่ขึ้น อืมแปะเลด เจาะนะนี่เจาะเจาะ โอ้บางฝุ่นก็ใส่อย่างงี้ใช่ไหมนี่ บางฝุ่นหลัง แต่บางฝุ่นหลังเขาโหดอยู่นะเออ แปะเลดรอบคันนะครับ มีสติ๊กเกอร์ เอ็ม ชอบชอบสวย ทรงได้ครับบางฝุ่นหน้าประมาณนี้อืมสวยงามครับ โอ้ อันนี้ใส่ไปส่งยางมานี่ เออ โอ้ เอ เอา ขายขาย อันนี้ก็ขาย โอ้ ผมว่าจะมาซื้อไอ้นั่นซื้อไอ้ปัดน้ำฝนหน่อย รถซ่อมยังนี่
ซ่อมแล้วครับ
หมดเท่าไหร่
สามพัน
สามพันเอง
ครับ
ก็ถูกแค่ดอกจอกอะไรสามพัน
ดอกโจกของโปรมเนาะ
<laughs> นี่ นี่นะไป ไปลงต่อ
พอแล้ว
เย้ แต่งอะไรอีกนะนะ
ซ่อมซ่อมเรียกมาซ่อมซ่อม
อ๋อซ่อมเหรอ
ซ่อมซ่อมไม่ดีว่าไม่ดีว่าซ่อม
ได้ไม่ใช่ได้อะไรแต่งมาด้วยเหรอไปงานบุญนะฮะ
ได้ได้กุญแจมา
ได้อะไรนะ
ไอ้ชุดกุญแจชุดหนึ่ง
โอ้
กระทู้หายยังลุง
เฮ้ยจุดมือให้ดูมาไม่รับสาย
เหมือนนี้นะ เดี๋ยวกระทู้หายรางวัลนี่
ความความ
เมื่อวานกับโกนเนาะ
เออแล้วยกไม่ขึ้นบ่
น้ำมัน
น้ำมันหมด
น้ำมันหมด
ยี่มาไปถึงก็ดีเท่าไหร่แล้ว
เออ ระดับเสียน้อยยังไงให้ ขับไปน้ำมันหมดเนี่ยฮะ โอ้กำเลย เสียชื่อหมดเลยเนี่ยฮะเน้นอะไรแต่งไม่เน้นน้ำมันใช่ไหม
ไปเต็มเข้าร่วม
เน้นเข้าร่วมป่ะ
ถึงไม่ถึงอีกเรื่องนึง
เออ ก็อันนี้ใส่ใส่ชุดไหนนี่ครับนี่อันนี้ ฮะ
โอ้อยากใส่ไอ้คันสีบรอนซ์ของคุณรุ่นนะ
สีบรอนซ์ผมเหรอเฮ้ยผมมีรถสีบรอนซ์อยู่ป่ะ
โรบคอป ไอ้สีขาวไอ้โรบคอปอ่ะ
อ๋อไอ้โรบคอปนะ
เอามาแบบ
วิ่งงานอยู่
ใส่ให้ฟรีแต่ค่าของจ่ายด้วย
จริงเหรอ ขายยังไงเนี่ยขายยังไงเอา บอกราคามา
ขายตัวแม่ขายล้านสองอันนี้ขายห้าแสนห้า
ฮะ <laughs> โอ้
อันนี้ลูกค้าจองแล้ว
ฮะ
นั้นยังไม่เสร็จ
จองแล้ว
จองแล้ว
อืม
อันนี้มัดจำแล้วอันนั้นยังไม่เสร็จ
ไอ้นั่นน่ะ
เหลือรอทุกเหลือเก็บงานอีกหน่อย
เฉพาะตัวแม่นะ
เฉพาะตัวแม่ขายล้านสองพอตัวเมียใช่อันนี้ห้าห้า
ล้านสอง อู้ ล้านสองเลยนะ
จบไปเมื่อกี้ประมาณ ก่อนแปลงหน้าเมื่อกี้ใส่อะไรแปลงหมดประมาณสามเกือบสี่แสน
อ๋อมันมันแพงเพราะอะไรแต่งใช่ไหม
ขาย ขายเท่าทุน
เท่าทุนเลย ของแต่งเน้นๆเลยนะ
เน้นเลย
สวยดีอ่ะไอ้
มีแต่
กันชนยื่น
มีแต่ของรู้อ่ะ
อืม แล้วมันถูกกันไหมไฟแล้วกับกระเช้าน่ะ
ที่กู
เข้าทรงไหม แล้วแต่ชอบอีก
เอา
<laughs> ไล่หมวกนั่นนะขายไปแล้วเหรอ หึ
ปิ้นเลยเนาะ
ยังอยู่เหรอ
ไว้ ใส่
ไอ้หมวกจัวนะ
จับพูดไว้ เอามันไหน ยังหอยคนนี้นี่เนาะ
หึ บอก เกะกะ
มันใหญ่ไป
ไอ้นู่นนะ หมวกอ่ะ
ผมก็สวย เอาไหมล่ะ
โอ้เอาไปใส่อะไร
เอาไปหอยไปไหนเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว
ไม่ไปขายของข้างนอกแล้วบ่ เนี่ย
กำลังทำกำลังไปเนี่ย
อืมไปทางไหน ฝนจะมาแล้วดูดิโอ้
มีตามอารมณ์
ไหนปัดน้ำฝนวะ
ไปหมดแล้ว
ผมซื้อดิ ผมจะซื้อเนี่ยปัดน้ำฝนน่ะ นายพาไปดูหน่อยจะใส่ยังไงมันใส่ยังไง
อะไร
ถอดอะไรออก
ใบมันเหรอ
อืม
มันไปไอ้ไม่เห็นแต่
ไม่ก้านมันน่ะ
ก้านเลดบอก
ไอ้ก้านปัดน้ำฝนน่ะที่ผมดูวันนั้นน่ะ
ก้านเลดบอก
ไม่ใช่ก้านเลสไอ้ใบปัดน้ำฝนเลยน่ะ
แบบไหนลูกพี่
หลบเตะกันนะเทนี่
แบบไหน
ไหนอะอยู่ไหนอะที่เป็นกล่องกล่องอะที่เสียให้ผมดูวันนั้นน่ะ
ใบพร้อมก้านใบพร้อมก้านหมด
เออใบพร้อมก้าน
หมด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 
หมด
อืม
โอ้ ที่มาซื้อนี่หมด อืม
ซื้ออย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ซื้ออะไรอ่ะไม่มีอะไรให้ซื้อหรอก
อ๋อ
ดูดิ ซื้ออะไร
หรือรถล้อไหมเจ็ดสิบบาทอ่ะ
น็อตล้อ
เจ็ดสิบบาทอ่ะ
คิดก่อน อืม เดี๋ยวพง อันนี้ประกอบไว้ขายเหรอหรือว่าใส่ของลูกค้า
ของลูกค้า
อืมเขายังฮิตอยู่นะ
ไม่ฮิตหรอกมันใส่ไปมันก็สวยพี่มันไม่ได้ฮิตหรอก
อ๋อ
อืม
ไม่ได้ฮิตใช่ไหม
แล้วแต่คนชอบอ่ะแต่อย่างผมอ่ะก็ยังว่า
เออเจาะเจาะเจาะอีกแหละเจาะอีกแหละ เออ ตอนนี้ ราคาลงยังนี่ ยังเท่าเดิม
แล้วแต่งานอย่างว่าแหละ
เหรอ
แล้วแต่งานประกับเลทไหม
อืม
งาน แบบไหน
ไอ้ทรงทรงเก่านี่หงายเงือบไปแล้วใช่ไหม
ไอ้เหลี่ยมๆเหรอ
เออเหลี่ยมเหลี่ยมหงายเงือบไปแล้วใช่ไหม
สวยมาคันใส่ก็สวย
เหรอ
คนละสอง
อืม
เราไม่ได้ใส่
อย่างนี้ยังเขาเรียกใบไม้เหรอเอ้ยหลังเต่า
หลังเตาประกับเลทประกับเลทราคา
ใช่ไหม ไหนประกับเลทตรงไหนเอาไหนไหนไหน
นี่
ดูก่อนอ๋อตรงนี้นะ ปกติเป็นเหล็กชุบใช่ไหม
ไม่ปกติก็เป็นไม่ใช่ไม่ใช่
หึที่มันชอบขึ้นสนิมอ่ะ
เออนั่นนั่นนั่นไปดูอันนั้นนะ
เออ ไหน ที่ใส่แล้วขึ้นสนิมอ่ะ อ๋อ
ออกมาใครเราคุณสนิม
<laughs> ไอ้นี่เหรอ อ๋อ
แต่ดูข้างในมันดูสวยดิ ดูสวย ดูข้างในมัน
มันต้องชุบเนาะมันต้องแบบเลด
เนี่ยดูข้างในมันไม่ใช่ดูข้างในมันไม่เป็นไอ้นี่เลย
เลดแท้เลยอ่ะเนาะ เออมันจะได้สวย
มันเสมอกับไอ้ขาเหล็กเลยดู
อืม
ลองดูข้างในมันจะเนียนเท่ากับขาเหล็กเลย
จะปรับเลย
เอ๊ะ
ดู
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวไอ้คนทำโทรมาด่าผมอีกอืม อืม ว่า
อะไรกันแบบนี้
กูขายของไม่ออกอีก <laughs> ว่าของเขาขึ้นสนิมเหรอ อืม
เออ
ไม่ถ้าอยาก ให้มันทนก็ทำแบบไม่ขึ้นสนิมดิอืม
พ่นสีเรื่อยๆนะ
ต้องเอามาพ่นสีเหรอ
ตอนพ่นสีเรื่อยๆจะได้ไม่ขึ้นส้นิมกันสนิม
โอ มันต้องยิงกันสนิมด้วยกันน่ะ
ก็ไปทำหาไปงั้นหรือ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมายิงน็อตอีกแล้วยิงน็อตอีกแล้ว เนี่ยมันยิงน็อตอีกแล้วนะ
เออ
นะ ไอ้จ่อให้
เอาเอาอะไรมาเจาะดิเดี๋ยวเจาะจับตรงนี้เออไป
จดตัวนึงเนาะ ผมอยากสร้างคอนเทนต์เนาะ
เออนี่เขาเจาะข้างล่างนี่
แล้วคนอื่นโจข้างล่าง
เออแต่เราเจาะข้างบนเนี่ย
เราสร้างคอนเทนต์ไง
เดี๋ยวเขาก็ด่าอูอีก
ไอ้คนอื่นไม่เจาะล่างเจาะขอบแล้วเราเจาะตรงกลาง
ไอ้เจาะนี่ยังไม่จบไอ้เจาะ อืม
ฮาเลย สำนักไหนนี่
สำนักเก้าอะไรแต่ง เอาประมาณนี้นะ ใครอยากได้ก็มาจัดเลยนี่ สวย เดี๋ยวต้องไปวิ่งอะไรนะเสีย รถเสียน่ะ ฮะ วิ่งดินคงลำบากนะเนี่ย วิ่งอะไรดีแบบ คนซื้อไปวิ่งนี่ ลักษณะนี้ วิ่งมันก็ได้นี่ใส่ได้กี่ตัน สิบไหม
ก็รถห้าตันห้า
รถห้าตันห้าเอง แล้วก็ไม่หนักด้วยล่ะ
ไม่หนังมันเป็นมีเนียมไง
เออนี่รถห้าตันห้านะ ไอ้คอกเนี่ยใส่ได้นะสิบตันเนาะ
ได้
เนี่ยใส่พูนพูนก็นุ่นสิบเอ็ดสิบสองอะนะ
ก็เก็บข้างหน้าก็ยก
อืมโอ้โห
เข้าไหมอ่ะเอาเข้าไหมอ่ะ
อะไร
เหมือนใครมาเข้าไหมเอาเข้าไหมอ่ะแกว่าเอา
เออครับ
ก็ได้อยู่มันก็แปลกไปอีกแบบเด้
เคยเห็นไหมอ่ะ
อืมไม่รู้นะ แต่กระเช้ามันสูงไหมมันจะโดนมุดไม่ได้เด้
โอ้โหพี่จะจะเอาพูดแบบนั้นผมถอดอะไรแต่งออกดีกว่าราคานี้ได้ไหมอ่ะ
เออแล้วแต่
อืม ได้เปล่า
เออเอา คุยกันเอา <laughs> แต่ถ้าใครจะไปมุดนะผมบอกเลยนะเรียบร้อยเนี่ยนะอืม ต้องล่องต้องล่อง ต้องล่อง
มันหลายบาทอยู่นะ
เออ ให้ให้เสียน้อยลดกระเช้าให้หน่อย ให้มันต่ำกว่านี้ นะ
ถอดออก
เออ
ถอดออกฟรี
ถอดออกใช่ไหม
ถอดออกฟรี
ถอดออกก็เหลือล้านหนึ่ง <laughs> หยอกหยอกเอ๊ะรถเขาออกจะสวย ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ครับ ใครหาอยู่นะ ห้าตันห้าเองนะคันเนี้ย อืมเครื่องสองสี่ครับ โบก็เป็นโบธรรมดาแล้ว อืม ทรงสวยๆครับ แต่ก็ต่ำนะ ใครจะเอาไปมุดนะลำบาก นะครับ กันชนมันยกได้ไหมเนี่ย ยกได้อยู่มั้งเออกันชนนี่ยกได้อยู่มั้ง อืม เจอกันใหม่ครับ